สวัสดี เอฟ ซี ที่รักของ Khuninn ทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มีข่าวไม่ค่อยดีเกี่ยวกับปราสาทตาเมือนธมนะครับ วันนี้ผมดูข่าว ผมดูข่าวจากหน้าฟีด ปราสาทตาเมือนธมรู้สึกว่ามีปัญหา มีปมขัดแย้ง ปมข้อพิพาทกับ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อล่าสุดผมไปวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ภาพบรรยากาศของวันที่ผมไปก็นักท่องเที่ยวก็คึกคักประมาณนี้เลยครับทุกท่าน แล้วปราสาทตาเมือนธมก็สวยงามมากๆครับผม วันนั้นวันที่ผมไปก็คือทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสทหารพี่ๆทหารที่รักของคนไทยทุกท่านนะครับ ก็ ช่วยอำนวยความสะดวกช่วยกันดูแลพี่น้องที่มาเยี่ยมชมปราสาทตาเมือนธมเป็นอย่างดีนะครับผม ผมได้ไปสัมผัสด้วยตัวเอง ผมไปได้เห็นกับตานะครับว่าปราสาทตาเมือนธมเป็นสถานที่ โบราณที่มีความสวยงามมากนะครับ ปราสาทตะเมือนตะเมือนธมนะครับ อยู่ตำบลตะเมียง อำเภอพนมดงรักนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ในฝั่งฟากฝั่งของจังหวัดสุรินทร์นะครับ แต่ว่า ฝั่งอีกฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ คือปราสาทตะเมือนธม อยู่ฝั่งสุรินทร์ แท้ๆนะครับ แต่ว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมทหารฝั่งฝ่ายตรงข้ามถึงได้ขึ้นมาได้ แต่ฝั่งเรา ไม่สามารถลงไปได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าคือทำไมถึง ประมาณนั้นผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ถ้าเกิดใครมีความรู้เกี่ยวกับปราสาทตะเมือนธมช่วย ชี้แจงช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยก็ได้นะครับ คอมเมนต์ติชม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม นี่ครับคือปราสาทตะเมือนธม ความสวยงามของปราสาทที่อยู่ในดินแดนของสยามที่อยู่ในดินแดนของประเทศไทยนะครับ แต่ทำไม ทหารฝ่าย ประเทศเพื่อนบ้านถึงได้เข้ามาเหยียบเข้ามา เดินในพื้นที่ของปราสาทได้อย่างสบายใจนะครับ อันนี้ผมไม่เข้าใจนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ วันนี้ล่าสุดนะครับ ผมเลื่อนไปใน Facebook นะครับ เห็นว่ามี ปะทะคารมกันระหว่างทหารบ้านเรากับทหารเพื่อนบ้านนะครับ ผมก็ อดเป็นห่วงไม่ได้นะครับ ขอให้พี่ๆทหารพี่ๆทหารที่อยู่ในหน้า อยู่ด้วยความปลอดภัยนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารทุกท่านนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น แอดมินนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆทหารทุกๆท่านนะครับ วันที่สิบที่ผ่านมานะครับ ผมไปทุกท่านนะครับ ยิ้มแย้มต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ คือบรรยากาศของพี่ๆทหารช่วย ดูแลช่วย take care ช่วยถ่ายรูป ช่วยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว แนะนำเกี่ยวกับกฎกติกฎมารยาทในการปฏิบัติตัวข้างในปราสาทนะครับ เป็นอย่างดีนะครับ ผมผมได้มาสัมผัส ด้วยตัวผมเองนะครับ คือผม อยู่สุรินทร์ผมเป็นคนสุรินทร์แท้ๆก็จริงนะครับ แต่ว่าผมไม่เคย ได้มาสัมผัส ได้มารู้จักกับปราสาทตาเมือนธม ผมเพิ่งได้มีโอกาสได้มารู้จักได้มา สัมผัสด้วยตัวผมเองนะครับ ผมก็เลยเลยรู้นะครับว่า พื้นที่ปราสาทตาเมือนธมเป็น พื้นที่ที่อยู่ฝั่งประเทศเรานะครับ แต่ทำไม ทำไม ทำไมนะครับ ถึง ทหารฝั่งเพื่อนบ้านนะครับ ได้เดินมา เหยียบย่ำมาอยู่ในฝั่งปราสาทได้อย่างสบายใจนะครับ อันนี้ผมไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลยจริงๆนะครับผม นี่แหละครับคือความสงสัยของ Khuninn Family นะครับ ความสงสัยส่วนบุคคลนะครับ ไม่เกี่ยวกับใครนะครับ อันนี้คือความสงสัย ส่วนบุคคลส่วนตัวของแอดมินนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยนะครับผม นี่ครับกำลังใจของพี่ๆทหารวันนั้นนะครับ วันที่สิบกรกฎาคมนะครับกำลังใจอย่างล้นหลามนะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยที่รักที่ห่วงเป็นห่วงพี่ๆทหารที่อยู่แนวหน้าที่เผชิญหน้ากับ ทหารฝ่ายเพื่อนบ้านนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ คึกคักมากๆครับทุกคนทุกท่านนะครับนี่ครับนี่มีแต่ประชาชนคนไทยล้วนๆนะครับ แทบที่จะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีแต่พี่น้องคนไทยนะครับที่ ไปเที่ยวไปให้กำลังใจพี่ๆทหารนะครับ นี่ครับ วันนั้นผมไปเจอไปสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ คือบรรยากาศดีมากๆครับ บรรยากาศอบอุ่นบรรยากาศพี่น้องทุกคนให้ความ พี่น้องทุกคนได้รับความช่วยเหลือความแนะนำจากพี่ๆทหารทุกๆท่านนะครับ ทหารทุกๆท่านก็ดีแสนจะดีนะครับ ช่วยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำเรื่องกฎ ระเบียบการปฏิบัติตัวภายในปราสาทนะครับ ดีมากๆนะครับ ส่วนขาออกมานะครับ มีโอกาสได้มาเจอกับพี่กันนะครับ พี่กันจอมพลังนะครับ พี่กันช่วยนำ barrier นะครับ ได้นำ มาทำ ที่หลบภัยหลุมหลบภัยนะครับ ให้กับพี่ๆทหารให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ พี่กันสุดยอดมากครับ พี่กันทุ่มเททั้งร่างกายแรงใจช่วย พี่ๆทหารเต็มกำลังสุดยอดมากครับผม คือไม่มีใครที่จะทำได้เหมือนพี่กันจอมพลังอีกแล้วนะครับ นี่ครับพี่กันด้วยน้ำพักน้ำแรงของพี่เขานะครับ ช่วยทำ หลุมหลบภัยนะครับ ให้กับพี่ๆทหารนะครับ เห็นอย่างนี้แล้วปลาบปลื้มใจครับ สุดยอดความยินดี สุดยอดความดีใจแทนพี่ๆทหารนะครับ สุดยอดมากเลยครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้นะครับ Khuninnขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่สงสัยเป็นการส่วนตัวนะครับ สุดท้ายนี้ Khuninnขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ เจอกันคลิปหน้า ฝากทุกคนกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Khuninn Family ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สุดท้ายและท้ายที่สุด Khuninn Family ต้องกล่าวคำว่านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สุดท้ายนี้และท้ายที่สุดนี้ Khuninnขอกล่าวคำว่าสวัสดีอีกครั้ง สวัสดีอีกสองครั้ง สวัสดีอีกสัก สามสี่ ครั้ง ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกทุกท่านที่สละเวลารับชมคลิป Khuninn Family นะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Khuninn Family ด้วยนะครับ สวัสดีจริงๆแล้วนะครับ